รายวิชาศิลปะอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปั้นปูน การแกะสลักประดับกระจกไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร การปั้นปูน การแกะสลักประดับกระจกนะคะ ล้วนเป็นงานศิลปะท้องถิ่นที่มีคุณค่าต่อคนไทยและประเทศชาตินะคะ ต่อไปนะคะครูจะพานักเรียนไปดูคลิปวิดีโอตัวอย่างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
การติดกระจกก็เหมือนสะท้อนชีวิตของเรานั่นแหละ กระจกสำหรับผมก็เป็นตัวตนเป็นชีวิตจิตใจของผม และเป็นงานศิลปะที่ผมทำให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชม งานประดับกระจกนี่เป็นงานชั้นสูงนะครับ ต้องใช้เวลา อย่างทำเป็นเดือนๆเงี้ย ถ้าลองแบบเราปั้นหลายไว้ทื่อๆเงี้ยแล้วข้างในมันก็เป็นปูนธรรมดามันก็จะ ขาวอยู่งั้นมันไม่สวย ประดับกระจกนั้นมันก็จะขับพวกลายออกมาเยอะ ผมเกิดในจังหวัดเพชรบุรี ทำงานมา ตั้งอายุ สิบเก้า ปีมาแล้วทำมางานติดกระจกประดับกระจกเนี่ย แล้วก็มีอาจารย์ที่ว่าแนะนำอาจารย์บุญชูหวนกำเนิด ไปหัดตัดกระจกเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆแบบนั้น ยากมากๆเลยคือการวางมือการไว้ไม้บรรทัดนี่ไม่ตรงมั่งอะไรมั่งทำเพชรหลุดมั่งอะไรมั่งบาดมือก็มีคือตัดแล้วหักตอนหักมันก็จะทิ่มมั่งอะไรมั่งพอตัดเป็นชำนาญแล้วตอนนี้เราจะรู้จักการซอยเข้าซอกเล็กซอกน้อยไงมันจะตอนนี้ก็ชำนาญแล้ว งานประดับกระจกขั้นตอนแรกคืองานทำพื้นฐานก่อนก็วัสดุที่ใช้นี่ก็จะเป็นไม้ หรือว่าปูนปั้นต่างๆทั่วไป ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกเป็นหัวใจของการปิดทองประดับกระจกอันนี้เรียกว่าพิมพ์มันมีแม่พิมพ์อยู่แล้วเป็นหัวนาค เราก็แช่น้ำมันโซล่าไปสมมติว่าเราไม่ไม่ใส่โซล่าแล้วมันจะไม่ลื่นถ้าลองเราไม่แช่น้ำมันโซล่าทิ้งไว้เวลาเทมันจะไม่ออกเลย แล้วก็ผสมไอ้ปูนให้เร็วๆคือให้มันเต็มหน้าของมัน แล้วเขย่าให้ทั่วๆกัน แล้วก็ผสมปูนทรายเทเข้าไปตัวนี้ แล้วแห้งแล้ว เราก็เทตัวนู้นตัวตัวอีกซีกหนึ่งแล้วมาประกบ แล้วเวลานั้นมันก็จะแงะออกได้ ประกบแล้วมาแต่งข้างให้มันเรียบร้อยมันจะเป็นตะเข็บมั่งอะไรแบบมันเกินมั่งอะไรมั่งแบบ แล้วค่อยเราค่อยมาแต่งได้ไม่เป็นไร ที่นี่ก็เป็นผลงานของผมวัดสนามพราหมณ์ เพชรบุรี ใช้กระจกนี่อย่างน้อยก็เป็นโห สักประมาณ ห้าพัน ชิ้นได้ป่ะเราจะตัด ช่องหนึ่งช่องหนึ่งมันก็เรียกว่าหน้านี้ใหญ่นะมองว่ามันเล็กๆกันขึ้นไปมันฟางทั้งฟางทั้งใหญ่ เป็นห้าหกพันชิ้นแหละ เราต้องตั้งตัดกันทั้งวัน ประมาณสี่ปีได้ประมาณเพราะมันมันเยอะมันดาวเพดานมั่งบานประตูหน้าต่างมั่ง อย่างหน้าบันนี่ก็ปีกว่าๆหน้าบัน อย่างกระจกหน้าบันนี่แล้วแต่เรากำหนดคือว่าจะเอาสีอะไรมันอยู่ที่ช่างจะออกมาดีไหมว่าเอาสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยอย่างอย่างอย่างนี้ยังไม่เราไม่ได้ปิดทอง เป็นควรจะเป็นสีที่ว่าออกโทนสีอะไรอย่างนี้เรียกน้ำทะเล สีน้ำทะเล มันก็จะขับลายขึ้นให้ลอยขึ้นไง อย่างอย่างนี้เรียกบานหน้าต่างนะครับบานหน้าต่าง แล้วก็มีเป็นลวดลายต่างๆคือจะไม่ซ้ำกันเลยมีลายกั้นคนมีลายอะไรต่างๆคู่ละเดือนได้เพราะว่าเราต้องลงรักถึงสี่ห้าหุ่นไม่ใช่ว่ามันถึงมาทำได้เลยมา มันต้องลงพื้นลงพื้นแล้วพูดว่าลงพื้นถึงจะได้ปิด แล้วก็ไหนจะต้องมาติดกระจกอีก แล้วก็มีฐานพระ ฐานพระที่จะต้องขับให้เด่น อย่างบานประตูนี่มันมันอย่างเดียวกันไงเป็นช่องเดียวไอ้อย่างฐานพระนั้นมีมีบัว มีหน้ากระดานมี ลูกฟักก้ามปูมีกระจัง เนี่ยมาเราต้องติดให้หมดใช้กระจกเยอะ ถึงว่าจะฐานไม่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าเรามันต้องไล่เอาหลายๆสีไง ถ้าลองเป็นสีเดียวมันก็จะพืชไปหมดใช่ไหม เนี่ยมันต้องมีเรียกว่าเรียกเรียกว่าลูกเล่นของช่างพูดง่าย ขั้นตอนตอนนี้คือการตัดกระจก เนี่ยเรามีกระจกแบบนี้แล้วก็เราก็ตัด ให้เป็นชิ้น เราต้องเริ่มทำแบบนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นเพชรตัดกระจก แล้วก็ไม้โป แล้วก็ ปากคีบ กรรไกรแล้วก็เพชร ไว้สำหรับเชือด เข้ามุมต่างๆเพชรนี่ต้องเป็นของใครของมันคือว่ามันจะคุ้นมือถ้าลองเป็นของคนอื่นเราจับแล้วมันไม่คุ้นมือมันก็ไม่สามารถจะตัดเข้าได้ ต้องเป็นของเราเองแล้วก็จะให้คนอื่นมาจับไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวไปทำของเราหลุด เพชรนี่มันอยู่ตรงมุมนิดเดียวอยู่ตรงเนี้ยหัวปุ่มเนี่ยหน่อยเพชรนี่เรียกเพชรใหญ่อันเนี้ยเพชรใหญ่ที่ว่านั่นเราตัดเฉพาะกระจกใหญ่ๆคือจะตัดให้ใหญ่ให้เล็กมันอยู่ที่เพชร ของเราแล้วก็เพชรมือเนี่ยไว้สำหรับเชือด ตัดเล็กตัดน้อยอะไรได้หมด เนี่ย ก็ต้องต้องใช้ประสบการณ์ของเราคือการตัด ก็ต้องมองออกว่าควรจะตัดแบบไหน โค้งจะตัดยังไงที่ว่าเข้าโค้งได้ได้เรียบร้อยเราก็ใช้ตะไคร้เนี่ยหิ้มเขาเรียกว่าหิ้ม ไม่ใช่ตัด มันต้องหิ้มเป็นเรียกว่าลักษณะเป็นวงกลมเป็นอะไรเงี้ยรูปทรงมันก็ที่เราตัดสี่เหลี่ยมตัดข้าวหลามตัดไส้กลางยกดอกอะไรประเภทนี้มันเยอะถ้าลองจะคิดรูปแบบนะแล้วแต่หัวคิดของช่างมันทำได้ออกมาได้ดีมาก นี่คือเราเตรียมกระจกเสร็จแล้วเราก็ขั้นต่อไปเราก็เตรียมจะติดแล้ว งานประดับกระจกก็มีทั้งของเก่าและก็งานบูรณะใหม่ๆก็มี เดี๋ยวนี้เมื่อวัดก็ต้องบูรณะกันใหม่แล้วครับเพราะว่า เออมันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาอย่างนี้สี่สิบปีห้าสิบปีนั่นก็ต้องบูรณะกันใหม่อีก วันนี้ก็ประมาณแปดสิบกว่าปีมาแล้วนะครับแล้วก็กระจกนี่ก็ ใกล้เคียงกันแปดสิบปี เราก็เริ่มมาบูรณะใหม่ ต้องใช้ความพยายามที่ดีปีนขึ้นปีนลงมาเข้าห้องน้ำมากินข้าวอะไรนี่ต้องขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ตอนนี้ผมก็หกสิบสองแล้วมันมันมากมายที่ว่าปีนขึ้นไม่รอดแล้วต้องให้ลูกๆหลานๆทำแล้วลูกชายก็เป็นคนสืบต่อลูกชายสองคนช่วยกันทำแทนตัวแทนทำได้หมดปิดทองประดับกระจกอะไรนั่นก็ทำตลอด
พ่อก็เป็นครูที่ดีครับตั้งแต่อายุยี่สิบ ทำมาตลอด รักในงานปิดทองประดับกระจกนี่คือพอเห็นชิ้นงานที่ว่าเราทำลงไปแล้วมันภาคภูมิใจได้สืบสานต่อไว้รุ่นหลังได้ดูว่าเราทำไว้
อุปกรณ์ก็มีเกรียง ไว้ผสมบ็อกซี่ มีเล็กมีใหญ่แล้วแต่ช่องเล็กช่องใหญ่มันมีเป็นป้ายบ็อกซี่ต้องไป อย่าให้หนามากพอเกลี่ยๆกับพื้น ไม่งั้นมันจะสูงสมมติมันสูงมากมันทลายมามาหุ้มกระจกหมด แล้วติดกระจก งานประดับกระจกนี่มันมองว่าง่ายจริงๆแต่ว่าเวลาทำก็ไปแล้วมันไม่มีทางที่ว่า ช่างที่ว่าไม่เป็นทำไม่ได้อยู่แล้วคือการวางกระจกวางแนวให้มันได้ระดับตามรูปร่างของชิ้นงานที่เราทำเนี่ย พอเราติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตรวจเช็คงานดูว่าถ้าสมมติว่ามันติดแล้วผิดแล้วเราก็ต้องขอดทิ้งก็ผิดแต่ว่าพลาดแล้วมันก็ต้องเอาออกไม่ใช่ว่าปิดไปอย่างนั้นเลยไม่ได้ มันก็หมดเรียกว่าเสียความรู้สึกของช่าง เดี๋ยวนี้เราต้องปรับปรุงตัวแล้วว่างานตามวัดมันก็เหลือน้อยแล้วมันก็ชักเสื่อมไปแล้วก็เลยต้องมากลายมาเป็นชิ้นงานเล็กๆชิ้นแบบกระจังเนี่ยติดกรอบรูปไปตั้งโชว์ได้ ไม่อยากให้งานปิดกระจกนี่มันสูญหายไป อยากให้มีตลอดไปแบบนี้
เป็นไงคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูให้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เออเป็นการปั้นปูนการแกะสลักประดับกระจกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ